วันนี้มีวิดีโอ teaser ตัวหนึ่งของเกมออนไลน์เกมหนึ่งใบ้ให้ว่าไม่ใช่เกมที่รักเรา แต่เป็นเกมที่รักเงินในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ เกี่ยวข้องกับหมากรุก มีการใช้คำว่า checkmate ซึ่งในกลุ่มของคนไทยมีการถกกันว่าคำนี้แปลผิดหรือเปล่าทำไมภาษาไทย Official ที่แปลออกมา ถึงไม่ใช้คำว่ารุกฆาตทำไมถึงใช้คำว่ารุกจน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันครับ เพราะว่าปกติแล้ว เวลาผมอ่านอะไรก็ตามคำว่า checkmate จะถูกแปลเป็นภาษาไทยว่ารุกฆาต เมื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติม พบว่าเป็นการแปลที่ไม่ถูกต้อง ต้องใช้คำว่ารุกจน มาดูคำนิยามของคำว่า checkmate กันก่อน อ้างอิงจากพจนานุกรมของออกฟอร์ดนะครับ มันคือจุดที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถปกป้องขุนหรือคิงของตัวเอง ให้พ้นจากการถูกกิน ส่งผลให้ผู้เล่นคนนั้นแพ้เกมไป ความหมายนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทย จะตรงกับคำศัพท์หมากรุกคำว่ารุกจน อยู่ในลักษณะเดียวกันกับเข้าตาจน เป็นคำว่าจนแบบเดียวกันนะครับ เกิดจากกรณีเดียวกันครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามจะต้องขยับขุนหนี หรือขยับหมากอื่นมาพยายามกินตัวที่เราทำการรุกขุนเขาอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่สามารถหนีได้เลย อันนี้จะเรียกว่ารุกจนทำให้แพ้ไปนะครับ ส่วนรุกฆาตจะเกิดขึ้นกรณีที่ไปรุกขุนฝ่ายตรงข้าม และในตาของม้าของเรานี้สามารถกินเรือ กินโคน กินตัวอื่นได้อีก จริงๆ อย่างน้อยกิน2ทางอย่างเช่น ขุนกับตัวใดตัวหนึ่งหรือมากกว่านั้น อันนี้จะเรียกว่ารุกฆาตนะครับ พอเขาขยับขุนหนีไปแล้ว เราสามารถเอาตัวนี้ไปกินหมากอื่นของเขาได้คำว่าฆาตในที่นี้เป็นการถึงฆาตของหมากตัวอื่นที่ไม่ใช่ขุนของเขา อาจจะเกิดการแปลผิดหรือการใช้กันผิดๆหรือเข้าใจผิดกันต่อมา เลยคิดกันว่ารุกฆาตคือการทำให้ขุนหนีไม่ได้ หรือว่าปกป้องขุนไม่ได้จนทำให้แพ้ไป จริงๆคำนี้ต้องใช้ว่ารุกจน ซึ่งจะตรงกับคำว่า checkmate ถ้าเกิดว่าเราใช้รุกฆาต คนทั่วไปอาจจะพอเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะอธิบายให้ถูกต้อง ต้องใช้คำว่ารุกจน ถ้าเกิดว่าแปล checkmate ว่ารุกฆาต ก็เหมือนการเรียกขนมแท่งแป้งทอด ที่จิ้มกินกับนมข้นหวานว่าปาท่องโก๋ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ต้องเรียกว่าอิ๋วจากล้วย ปาท่องโก๋จะเป็นสีขาวเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นการเรียกขนมยาวๆแบบนี้ว่าชูครีม จริงๆมันชื่อเอแคลร์ แล้วเอแคลร์ที่เราเรียกผิด จริงๆมันชื่อชูครีม